เจ้าแต่เช้าเพิ่นว่านี่
บ่แล้ว มาซักผ้าซักแพรอยู่อันนี้
ก่อมื้อเช้านี่ว่าเบิดทั้งสองหน่วยนะ
กินยาแล้วค่อยก่อ
โอ้ย พายายนั่นไปหาเลาะเบิ่งไฮ่ อ้อมเบิดสู่ไฮ่
เลาะเบิ่งไฮ่ ไฮ่
เทิงดงปลาแดก เทิงดงปลายม
โอ้
บอกเขาไปตัดเอาลำมันนะ แล้วเขาไปตัดเอาลำมัน แล้วไปเลาะเบิ่งนำเขา แล้วก็เลยไปไฮ่นาทามพร้อม ไปเบิ่ง โอ้ อ้อย ตออ้อยออกดีขนาดเด้อปีนี้ ฝนบ่ตกใส่แต่ว่าออกดีดีตออ้อยนะ ย้านแต่มันแล้งฮัดเท่านั้นน่ะ ปีกายนี่ตออ้อยบ่ซังออกดีคือปีนี้
เป็นจุดฮ้อนอยู่
ปีนี้สิได้อดสาสามเอาแล้วปีนี้
เอ้า
โละตอนหนึ่งเด้อปีนี้
โอ้ ตอนนี้บ่ได้โละ บ่ได้ไถ
โละที่มันสิปลูกใหม่นะ
เอ้า ข้ามสีไป
ฮะ
ข้ามสี
โอ้ย มาสร้างข้ามสี เขาบ่แม่นเขาข้ามสามว่ะ
มันจีบกัน
เออ เอาดีเนาะ ข้ามสีเนี่ย
มันเส้นน้อยแล้วมันติดกัน
บ่
นี่
ต้มยาหยังละหั่นน่ะ หม้อน่ะ
โอ้ย สัพพะพิตยา
โอ้ย บ่อึดแต่ยาว่าสมุนไพร ต้มกินอย่างเดียว
อยู่หั่นเด้ ฟ้าทะลายโจรหั่น
เออ ฟ้าทะลายโจรก็บ่เป็นหวัดก็บ่ได้กินแล้ว
ฮะ
บ่เป็นไข้ก็บ่ได้กินแล้ว ฟ้าทะลายโจรก็ได้
เอาเป็นจังหั่นเด้ ต้มอยู่หั่นเด้
เฮาก็ยังว่าบ่กิน บ่เป็นไข้สิไปกินให้หยังนั่น
โอ้ ช่างเว้าเนาะ
เจ้าเป็นบ่เป็นก็กินไว้โลดว่าเจ้า
เอ้า ก็มาต้มกินตัวนั้น
เออ ก็จังว่า ข้อยแท้บ่กิน คันบ่เป็นไข้นะ คันเป็นไข้ค่อยกินฟ้าทะลายโจร
แม่นว่า มันเป็นหยัง
มันเป็นอันตรายต่อไต
แม่นว่า เจ็บแล้ว กินอยู่นี่
เห็นว่าแม่นยาละสินำโลด บ่แม่น มันต้องไข้หวัด มันต้องเป็นหวัดจั่งค่อยกิน
โอ้ย หวัดนี่มันเอาอยู่เลยแล้ว
กินโลดซั่นนะ คันเป็นหวัดนะ
เชื่อกัน
ว่าพื้นยาต้มนี่ก็กินสมปูสมปุยอะไรก็บางเทื่อมันก็เป็นผลข้างเคียงคือกัน ยาต้มก็นี่ ยาสมุนไพร เอาไม้ซาโกว่าหั่นน่ะบ่ ไม้ซาโกว่าดำๆ น่ะ
เออ
ไปเอามาแต่ไส
โอ้ อยู่ไฮ่อีก
อันนี้ไม้ซาโกน้อย ลำทอดำผ้านี่แหละ สองลำ
ก็มาเท่านี้ กกมันก็มาผ่าไว้หั่น
โอ้ ทั้งกกมันน่ะบ่ ผ่าต้มมันน่ะบ่
อันนี้เครื่องกลางน่ะ
ไม้ซาโกนี่ แต่ก่อนแม่อยู่กำแต่ละต้มกิน เอ้า
เออ แม่อยู่กำ
ฮ่า เพิ่นลี้นอนอยู่ในหั่นวะ โอ้
แม่อยู่กำก็กำ
ว่าแม่นบ่มีคนนอนอยู่ในหั่นติ ปิดประตูนอนพอปานยามมื้อคืนว่าน่ะเว้ย
โอ้ สังเทื่อมื้อแลงเพิ่นนอน
บ่
บ่ไต้ฮอดไฟประตู
เอ้า ขามสองก็มีบ่ตัว
นะ บ่
โอ้ มันอันนั้นเกาะ มันโคมกันเกาะ
มันตอกเส้นน้อย
ตอกเส้นน้อยวะ
ช่วย มันช่วยเลย
ถืกหม่องช่วยแม่นบ่
มันเป็นยากนะ หม่องช่วยมัน มันที่ มันอันเส้นน้อย มันคือจะมาติดกัน นี่ข้ามสี่กัน
สามละ มันตอกเส้นน้อย มันช่วยตอก มันถืกหม่องช่วยตอก
มัน เออ ช่วยตอกก็แม่น เวลาเฮาเหลาไปมันอยากเอาทางปลายมันอยากเอาตัวละ
มันเสี้ยวอะ
พามันไปดาดเอาหั่นนะ
มันก็เลยบ่ท่อกัน มันเลยขามสามก็คือจั่งขามสองนี่แหละว่าติ เนี่ยก็ยากความแต่ว่าแต่มันขามสามมันก็ถืกคือเก่าล่ะ มันบ่ได้ก่อกองเข้ามื้อนี้ ไปเลาะไฮ่เลาะภูมาแล้วเมื่อยแล้วโลดเนาะ นอนก็น่าวะ นอนแองเหลงอยู่หาจั่งสิลุกเนี่ย ไปหลายหม่องพุ้นไปไฮ่ก็ได้อยู่คนละทีปกัน บ่มีหม่องหลงว่ามื้อนี้ก้นมัน ปลุกก้นมัน
บ่แล้ว คันคนมาเว้าสิให้อยากหลงตัวละ
บ่
คือจังซี่แล้วเหรอ
คนมาเว้าแล้วหลงโลด
คันเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่หลง
จนพอลี้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวแม่นเนาะ บ่ได้ ย้านแต่หมู่เห็น นี่ ขัดบี ลายสามขัดบี
ก็จะเอาอัน
นี่บี เอิ้นบี อันนี้ก็ขามหนึ่งเป็นขัดบี
มันเจ็ดกำปลายมันละ
มันสิสลับข้างกัน
ได้เก้าขัด
ได้เก้าขัดวะ ปกติเอาจักขัดซะนะ
เอามันมาสุดตอกนี่เหรอ
บ่
เจ็ดขัด หกขัด เจ็ดขัด แปดขัดนี่แหละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วเด้ล่ะตุ เก้า
โอ้ เป็นนับฮอดเลข 2 พุ้นมันก็แม่นแล้วเนาะ
ฮะ บ่ล่ะ บ่ได้นับฮอดเลข 2 ล่ะ
เอ้ย
ฮะ
นี่อ่ะ ยังบ่นับมันเลย
โอ้ บ่ได้นับกันนี่ดิ หนึ่ง สองเนี่ย สามเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ดิ เก้าบ่ซั่นน่ะ นี่ดิ เก้ากับขัดนี่ดิ
เอ้า ขัดก็จะไปเว้าแม่นบ่เนาะ
เอ้า ก็บ่เว้าจั่งใด มันขัดคือกันนะ ขัดบีคือกันนะ
ขัดบีเพิ่นว่า
เออ
ก็บ่แม่นล่ะ คันมันครบสามมันค่อยว่าขัด
โอ้ <laughs> เนี่ยบ่ คันมันครบสามแบบเนี้ยบ่
เออ
จะค่อยว่าขัดบัดนี้ อันนี้ขัดไว้ก็บ่นับ
โอ้ย ขัดไว้ซื่อแล้ว
เราเจ้าก็สิสานขึ้นไปอีกตัวน่ะ อีก 3 เซนตัวหั่นน่ะ 3 เซน 4 เซนตัวหั่นน่ะ
ไม่ตอกเลย
เนี่ย มันก็นับเก้าคือเก่าหั่นล่ะ
นี่มันค่อยมันเก้าเนี่ย ว่าจะเอาแปดซั่น คือไปเบิ่งมันยังยาวอยู่ ไม้ตอกนี่เหรอ คันไม้ตอกบ่เหลือนี่เอาแล้วนี่
ไม้ตอกมันเหลือเลยสานให้ไม้ตอกเบิด
อันนี้ยังอยู่
เอาน้ำใส่แม่ มันแห้งแล้วนะ จุ่มให้มันเปียกๆ แล้วย้านเป็นหวัดบ่ ต้มฟ้าทะลายโจรให้มันกินตัวเนาะ ดีเทื่อละ
มันกินยาสะปะปิ เว้าพื้นไตนี่ก็ได้ มันบ่แม่นอันนั้นเลย
มันกินยาสะปะปิ ยา ทั้งยาหมอยา มันเป็นเบิดละ มันมีส่วนเบิดละ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างละเล็กละน้อย สะสมหลายโดนหลายก็ แนวก็อายุ 70-80 ปีแล้วก็บ่แม่นน้อยเนาะ คนเฮามันก็ธรรมดาละ ไตมันเจ้าเหลือจักเปอร์เซ็นต์ไตนะ เจ้าอยู่ขั้นใด
ขั้น 2
ขั้น 2 โอ้ ยังหลายอยู่ซะนะ
ก็มันตีนไข้นี่มันสงสัยไตบ่
นี่ไต
ฮะ
จักแล้วมันเป็นนำไตบ่เป็นหยังก็บ่รู้แล้ว แต่ว่าคันบวมคันนั้นนี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไตนั่นล่ะ แต่ว่าตู้เป่าบ่แม่นอยู่ขั้น 4 แล้วว่าตู้เป่า ขั้น 3 หรือขั้น 4
ชวนเพิ่นไปเอาอันปลาไหลเผือกโคก เพิ่นห้ามบ่ไป
ปลาไหลเผือกโคก เป็นได้ปลาไหลเผือกโคก
เอากระต้นมันแล้ว มันบ่เป็นจังใดแล้ว บ่ฮู้จักต้นมันเนี่ย มันฮู้จักต้นไปเอาแล้ว
บ่ เจ้าบ่ฮู้จักหวา
ตัว
โอ้ เพิ่นหั่นฮู้จักหวา โอ้ ข้อยบ่ฮู้จัก ข้อยหาจั่งได้ยินนี่ล่ะชื่อน่ะ
เพิ่นไปเอามาอยู่แล้ว เพิ่นเอาไปเอา
ปลาไหลเผือกโคกว่าติ มันเป็นต้นแบบใดวะ
จักแล้ว ยังว่าบ่ฮู้จักอยู่ว่ะ คันฮู้จัก โอ้ย เดี๋ยวมันแหม ขั้นซำจำปีนิดนึง
ซำจำปี อยู่หม่องใดซำจำปี
เอ้า ปากโคกน่ะ
โคกน้อยนี่หวา
โคกใหญ่พุ้นน่ะ
โคกใหญ่หวา บ่ฮู้จักเลย ปลาไหลเผือกติ ปลาไหลเผือกก็เห็นตั้งแต่ซุมเขาใส่บั้งลันมาแล้ว มันตัวดอนๆ หั่นแหล้ว ตัวขาวๆ หั่นน่ะ
นั่น มันอัน มากินมันไข่ตัวละ มันกินเยี่ยวก็
ใสบ่
บ่เยี่ยวดุ
โอ้ เว้าเรื่องยาแก้โรคไต เจ้าพ่อใหญ่หั่น ปีกายนี่ ตอนลาวไปนอนโรงพยาบาลหั่น เขาสิให้ลาวฟอกไตพุ้นเด้ล่ะ ลาวของบ่ฟอก แม่นบ่ มันอยู่ขั้นใดว่าได้ฟอกไตนะ
ขั้น 3 ขั้น 4 พุ้นแล้ว
เนาะ ขั้น 5 พุ้นบ่
เออ กายสามขั้นสี่ขั้นไปแล้วมัน ไตมันก็เอาอยู่แล้ว บ่ว่าหยังแหละ ขั้นฮอดขั้น 3 ขั้น 4 แล้ว ความดันนี่คือกัน
บ่
ความดันนี่คันฮอด 4 ไปแล้ว ไปทางกลางแล้ว
ความดันก็ได้ติ 4 นี่หมายความว่า 4 หยัง 4 เม็ดบ่ กิน 4 เม็ดบ่
ฮะ
กิน 4 เม็ดบ่ 4 น่ะ
ขั้น 4
เอา ความดัน ความดันมันมีขั้นคือกันบ่
เอ้า
ข้อยนี่เขาบ่ว่าขั้น
ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 มันก็เป็นขั้น เป็นขั้นตัว โอ้ หรือว่าเป็นจังได๋ซั่นน่ะ
จักแล้วเขาบ่ว่าจังได๋ เทื่อหมอก็ได้เอาแต่จัดยาให้กิน เช้าเม็ดแลงเม็ดเด้อ ว่าซั่น
เขาถามว่ามัน ไตมันขั้น 2 แล้วเดี๋ยวนี้ ว่าซั่นเด้ เอ้า ขั้น 2 มันก็แม่น
เออ ไตหั่นแม่นอยู่ เว้าพื้นความดันแหม
ความดันก็คือกัน
แม่นบ่ เออ บ่ได้นั่นจักเทื่อ
มันก็เป็นอันเดียวกันหั่นตัว ความดันกับไตกับอันนั้น ขั้นมันเป็นขั้นนี่หว่า
มันเป็นขั้นคือกันล่ะติ เอาขั้นก็ขั้นตัว เพราะว่าข้อยก็บ่ได้ยินหมอบอกจักเทื่อนะ ก็มีตั้งแต่เอายาให้กิน 2 เม็ด เช้าเม็ดแลงเม็ดหลังอาหาร เพราะว่า แล้วก็แล้วโลดนะ ข้อยนะ กอมันนะ
เขาก็ว่าซั่นเลย มันขั้น 2 ขั้น 3 เลย มันก็
แต่ว่าไตนี่แท้ เขาบอกอยู่ ไตนี่อยู่ขั้นแรก ขั้น 1 ของข้อยนะ ไตนี่
เอ๊ะ มันก็เป็นตัว ว่าก็เป็นตัว
บ่ ไตแท้ฮู้อยู่ว่าเป็นขั้นนะ แต่ว่าความดันนี่แท้
ก็ความดันก็
บ่ได้ยินว่าซั่นดอก
ความดันก็คือกันหั่นแหล้ว
เนาะ ว่าก็ว่าซั่นนะ มันเป็นหยัง มันเบิดตอกแล้วบ่ พอแล้วบ่ พอเอาแล้ววะ
พอแล้ว มันสิได้จัดใหม่อยู่
อย่าจัดถี่หลาย จัดถี่หลายมันบ่สุกง่ายว่าซั่นเขาว่า มันถี่
มันห่างก็ห่างก้นพุ้นตั๊ว
บ่
ทางเทิงคุณก็จะได้จัดคือเก่าตั๊ว
เอ้า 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 ไปแล้ว ไปแล้ว มันสิไปไสล่ะหั่น
อ๋อ มันก็กิ่งนี่ตั๊ว มันค่อย
โอ้ย มาเบิ่งหวดพ่อตู้หมาย หน่วยนี้แล้วแล้วบัดนี้ บัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้ ไผกาวบ่บัดนี้
เอ้า สานไว้นี่ก่อน
บ่ หน่วยนี้นะ ยังไผกาวมันบ่บัดนี้
ไผกาวแล้วก็ม้วน
ไผกาวแล้วก็ม้วน แล้วก็ขอบ ขอบอยู่บ่
ขอบ บัดนั้นพุ่นน่ะ
เอา บัดนี้ก็ตอกเหลือก็สิมาใส่หน่วยนี้ซะตัวบัดนี้
ก็สิบ่สาน อันมันสุดก็
ย่านตอกบ่พอ
ย่านตอกบ่พอ ตอกบ่พอมันเอาได้แล้วเนี่ย เอาแล้วเนี่ย
ส่ำนี้ก็เอาได้บัดนี้ บัดนี้ตอกมันเหลือก็เลยสิสานต่อบัดนี้
นี่ เหลืออยู่นี่
แสดงว่าได้ 9B วะเนี่ย ตัวเนี้ย
เก้าขัด
เก้าขัด
9B หั่นแหละ
ตัวนี้ได้เก้า แต่ว่าหังบ่ทันครบ
บ่ได้แปดนะ
ได้แปดนะ เข้าอันที่เก้า สรุปแล้วมันเป็นจักเส้นเนี่ยตู้ 3 9 3 27
มัน 70 เนี่ยนะ
9 3
ด้านละ 70 70 70 อัน มันเป็น 140 เส้น 140 ปลายพุ้นละ มัน
บ่
เออ มันพงละ 70
พงละ 70 มันแม่นความผู้เฒ่าตัวซั่นน่ะ ของหมู่อันหวดใหญ่หมด 100 หวดน้อยหมด
เออ 80
80 อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 มึงได้เลย 30 บวก 30 เป็น 60 60 บวก 12 มันก็เป็น 72 เส้นเท่านั้นตั๊ว มันยังสิไปฮอด 120 140 เนี่ย
เอาหวดใหญ่ 100 หวดน้อยหวดน้อยเนี่ย
เออ นี่ล่ะ มันหมด 70 ต้น
หน่วยใหญ่คันเก้ากำมองดูนี่ มันก็ได้ 700 สุดตัว
ได้ อันนี้ซ้ำนี่ได้ 70 72 นะ พอเนี่ย
คันว่าเก้ากำมองดูนี่ ก็ได้ 7 กำปลายนี่ ก็ยังอยู่นี่แปดอีก
แม่นบ่
เก้าอีก มันก็ได้ 100 สุดตัว
บ่ เออ ก็แม่นอยู่ อันเว้าพื้นหวดใหญ่นะ เว้าพื้น อันนี้ข้อยถามรุ่นนี้ ข้อยถามหน่วยนี้
หวดน้อยนี่ 80 70 80 เนี่ย
72 เซนเนี่ย อันนั้นก็สิส่ำกันหั่นละ เบิ่งทรง
ก็ส่ำกันหั่นตัว